สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการขอ Statement ง่ายๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน K PlUS ของทางธนาคารกสิกรไทย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการขอ Statement ของทางธนาคารกสิกรไทยก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่คุณเข้าไปที่แอป K PlUS กดเข้าสู่ K PlUS นะคะ เลือกไปที่ธุรกรรม หลังจากนั้นนะคะจะเห็นคำว่า Statement ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ หากคุณมีหลายบัญชีเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเลื่อนไปดูได้ว่าคุณต้องการที่จะขอ Statement ของบัญชีไหนนะ หลังจากนั้นกด Statement ค่ะ ซึ่งสามารถขอ Statement ได้ทั้งเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เลือกช่องทางการรับเอกสารได้ด้วยนะคะ จะเป็นอีเมลนะ แล้วก็สามารถที่จะขอย้อนหลังได้ถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ สามารถที่จะขอย้อนหลังได้ถึง หนึ่ง ปีเลย เลือกนะคะว่าคุณต้องการที่จะขอ Statement เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ติ๊กเลือกอีเมล ก็จะส่งเข้ามายังอีเมลที่คุณ รอรับคุณต้องการจะรับ Statement ได้เลยนะคะ ซึ่งในการขอแต่ละครั้งนะคะ คุณสามารถเลือกขอสูงสุดได้เพียง หก เดือนต่อครั้งเท่านั้นนะคะ กดตกลง อันนี้เราจะมาลองขอ Statement ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะ ก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม หลังจากนั้นนะคะ กดส่งคำขอค่ะ สำเร็จค่ะ ขอเอกสารอิเล็กทรอนิกส์สำเร็จเรียบร้อย Statement ก็จะส่งไปยัง อีเมลที่เราได้บันทึกไว้ในแอปนี้นั่นเองนะคะ ช่องทางการรับเอกสารคุณสามารถรับเอกสาร K PlUS หรืออีเมล กรณีเลือกรับเอกสารทาง K PlUS ธนาคารจะจัดส่งเอกสารที่เมนูเรื่องสำคัญวันนี้ และข้อความจะแจ้งเตือนโดยคุณสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ภายใน เจ็ด วัน อ่ารับผ่านช่องทาง K PlUS ก็ได้หรือทางอีเมลก็ได้นะคะ อีเมลก็จะส่งตรงมาที่อีเมลของตนเองเลย แต่ถ้ารับผ่าน K PlUS เนี่ยเอกสาร Statement ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะคะ ก็จะมาอยู่ที่ เมนูเรื่องสำคัญวันนี้ และก็จะมีข้อความแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ หรือจะเลือกเป็นอีเมลก็ได้ ส่งตรงเข้าอีเมลของตนเองได้เลย นะคะ เลือกเดือนที่ต้องการขอ Statement ค่ะ สูงสุดต่อครั้งไม่เกิน หก เดือน กดส่งคำขอ เรียบร้อยค่ะ จะบอกว่าสามารถที่จะแอปนี้จะดีอย่างนะคะ ก็สามารถที่จะดูสรุปรายรับรายจ่ายของเราได้ด้วยนะคะ แตะเข้าไปทางมุมขวาล่างนะคะ ก็จะบอกด้วยว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมีเงินเข้าเงินออกนะ ฝากถอนเท่าไหร่นะ ก็มีภาพรวมให้เราได้ดูแบบนี้ด้วยนะ สามารถเข้ามากดเล่นเข้ามากดดูตรงนี้กันได้นะคะ เป็นภาพรวมรายเดือนนะ ว่ามีเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่ ซึ่งนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เดินบัญชีกับทางธนาคารกสิกรสักเท่าไหร่ ก็อาจจะมีเงินไม่มากนะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยลองขอ Statement ผ่านทางช่องทางนี้ก็มา ลองทำกันได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ย BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน หากชอบคลิปนี้กดไลค์ให้เราหน่อยกด subscribe จะยิ่งดีมากๆเลย และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะยิ่งดีดีดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ